สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่หนึ่งบาทก็ซื้อของได้นะครับเป็นรายการที่พี่อันจะรีวิวนะครับของราคาหนึ่งบาทที่พี่อันซื้อมานะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะกับวันนี้นะครับกับของที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับกับนี่จ้าที่วางแปรงสีฟันราคาหนึ่งบาทครับผมนี่จ้าเป็นอย่างนี้นะครับนี่อ่าเดี๋ยวเราลองดูเลยนะนี่ครับนี่ราคาหนึ่งบาทนี่มีรูปหมีด้วยเดี๋ยวก่อนหมีใส่ยังไงเนี่ยอ่าหมีใส่ตรงนี้นะครับเป็นแผ่นนะครับนี่ตึ๊ดๆพูดตรงๆนะ <laughs> หนึ่งในสาเหตุที่พี่อันซื้อมาคือไอ้รูปหมีเนี่ยครับพี่อันก็นึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆความจริงไม่ใช่นะครับมันเป็นพลาสติกนะจ๊ะเป็นพลาสติกนี่ตึ๊ดๆนี่นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาวางแปรงสีฟันไว้ใช้ได้ไหมก็ถือว่าได้นะคืออันนี้เป็นของผู้ใหญ่ไงคือมันก็แบบมีอาการล้นๆมานิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของพวกอะไรเด็กประถมเด็กมัธยมเนี่ยมันจะล้นประมาณนี้เพราะว่าของเด็กประถมเด็กมัธยมใช่ไหมมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมแต่ของผู้ใหญ่เนี่ยของเราจะอยู่สูงประมาณขนาดนี้นะเห็นไหมมันก็เกินเกินนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นเด็กประถมเป็นมัธยมก็น่าจะได้พอดีนะครับแต่ของผู้ใหญ่รู้สึกว่ามันเกินอ่ะมันเกิน <laughs> มันสูงไปนิดนึงนะครับแต่ก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นี่จะมีที่ระบายน้ำข้างล่างด้วยนะครับแล้วพลาสติกก็ค่อนข้างดีจะโอเคเกรดดีนะครับเกรดดีในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าจำไม่ได้นะว่ามันเจ็ดบาทหรือเก้าบาทนะครับแต่มันลดเหลือหนึ่งบาทไงพี่ก็เลยลองซื้อมาดูนะครับโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วก็นะครับพี่ซื้อราคา flash sale มาราคาหนึ่งบาทนะครับใครจะอยากได้นะครับคุณอาจจะต้องรอจังหวะให้มันลดเหลือบาทหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับอันตัวนี้พี่ก็รอจังหวะนะแต่โอเคนะครับถ้าเกิดเทียบกับราคาหนึ่งบาทก็ถือให้ผ่านอยู่นะตัวจริงมันเจ็ดบาทหรือเก้าบาทเนี่ยจำไม่ได้มันก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> ของมันก็ราคาประมาณนั้นนะครับเนี่ยแต่ว่าเอาตรงนะไอ้หมีนึกว่าเป็นแบบอะไรเป็นไอ้นั่นน่ะเป็นแผ่นกระดาษที่มันใหญ่กว่านี้นะครับแต่ไม่ใช่นะจ๊ะเป็นแบบพลาสติกแบบเล็กอันธรรมดาครับโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยครับเริ่มที่ใครอยากสนับสนุนพี่อาจารย์มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับสามารถไปสนับสนุนได้ครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ